Hmm. Looking sharp, guys. You book out, see. Oh. ไม่จริงนะนี่ไงฮาร์ดไดรฟ์ของ Jarvis j a r v โอ้โอ,อถึาจะไม่ดีแล้วนะต้องไปหาฮักแล้วไปจากที่นี่ได้อะไรไปน้เจ้าควิกกิกใค้ฉันได้ดูหน่อยได้ยังไหมย I don't think so ฉันคิดว่าไม่ดีกว่าน่าผิดหวังเป็นบ้าเอ,เอาเดิยินดีต้อนรับสู่สนามของเราตุกหน่วยตามหาเด็กนั่นและฉันจัดการต้านี้เองมีความแตกต่างระหว่างเรากับนาย Whoa. Get rid of that Good Jordan no you. Yeah. Ok Is it dead? Có tài mấy? Hey, where are we anyway? Là ở thế này cái nhỉ? Right, I'm talking to myself. Đúng, phụ của tụi em dù nè. โอเคโอเคบอกทางรับมาซะดีๆดีูด <c oughs> ห5 <c oughs> เราทำ <c oughs> ความสำเร็จแล้วในการที่จะคลืนกับร่างของเขา <c oughs> เดี๋ยวกว่าน้าไหม <c oughs> จะเย็นเราใช้ระบบเชรเลแกม <c oughs> ในการรักษาคุณไม่คบว่ายังไง ไม่นะทำร้ายเข้าเหรอหยุดเถอะฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ผลไปได้ดีราหัส705รักษา,กษาได้สำเร็จแล้วอีกย4ชั่วโมงเธอก็จะปลอดภัยยินดีด้วยคุณได้รับการรักษาแล้วเป็นไปไม่ได้เดีไป,ไปจากนี่เถอะมันไม่ปลอดภัยนะใช่คุณพูดถูก